Income ที่ท่านเคยได้กัน วันนี้มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีปุ๊บต้องลาออกหมดนะ แล้วเหลือ income กันเท่าไหร่ มาดูรายได้ผู้บริหารประเทศกันก่อนนะคะ รองนายกรัฐมนตรีค่ะเงินเดือน 74,000 เงินประจำตำแหน่ง 45,000 รวมกัน 119,000 ต่อปีเนี่ยจะจบที่ 1.44 ล้านบาท
ถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการก็ 73,000 บวกกับ 42,000 เป็นเงินประจำตำแหน่งก็เป็นสัก 115,000 กว่าบาทปีละ 1,390,000 บาท
แต่ว่ามาดูค่ะ เพราะว่าแต่ละท่านเป็นคนนอก ถ้าไม่ใช่นักการเมือง ก็ต้องทิ้งทุกเก้าอี้ของตัวเอง เริ่มต้นที่คุณศุภจีก่อนเลย
โอ้โหนี่คือว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคาดการว่าคุณศุภจีในฐานะ CEO จะมีรายได้รวมคือ37ล้านบาทต่อปี เปรียบเทียบกับเงินเดือนรัฐมนตรีว่าการที่ประมาณสัก2ล้านกว่าบาทต่อปีเนี่ยก็ยอมรับว่าลดลงมากว่า
ถ้าเปรียบเทียบ
90%
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ พามาดูเศรษฐกิจของท่านรัฐมนตรีเศรษฐกิจเองก่อน
พูดถึงทีมเศรษฐกิจเราก็มาดูรายคนกันหน่อยเศรษฐกิจรายบุคคลของแต่ละคนบางคนคืออยู่ภาคเอกชนไงรับเงินเดือนเป็นล้านนะ
Income ที่ท่านเคยได้กัน วันนี้มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีปุ๊บต้องลาออกหมดนะ แล้วเหลือ income กันเท่าไหร่ มาดูรายได้ผู้บริหารประเทศกันก่อนนะคะนายกนี่ก็คุณอนุทินก็ว่าไปดิฉันขอไล่มาที่รองนายกกับว่าการแล้วก็ช่วยเลย รองนายกรัฐมนตรีค่ะเงินเดือน 74,000 เงินประจำตำแหน่ง 45,000 รวมกัน 119,000 ต่อปีเนี่ยจะจบที่ 1.44 ล้านบาท
ถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการก็ 73,000 บวกกับ 42,000 เป็นเงินประจำตำแหน่งก็เป็นสัก 115,000 กว่าบาทปีละ 1,390,000 บาทแล้วก็ตัวรัฐมนตรีช่วยนะครับก็เดือนละประมาณ 113,000 บาทนะครับปีละ 1,360,000 บาททั้งนี้ถ้าคุณเป็นรองนายกกับว่าการคุณรวมไง
ก็บวกไป
บวกกันไป
บางคนบอกโอ้โหปีหนึ่งรายได้ก็ล้านกว่าเดือนหนึ่งก็
ถ้าควบรองนายกด้วยว่าการด้วยปีหนึ่งเกือบ3ล้านนะ
แสนกว่า โอ้แต่ว่ามาดูค่ะเพราะว่าแต่ละท่านเป็นคนนอกถ้าไม่ใช่นักการเมืองไม่ได้โควต้าพรรคการเมือง
ใช่
ก็ต้องทิ้งทุกเก้าอี้ของตัวเองเริ่มต้นที่คุณศุภจีก่อนเลย
โอ้โหนี่คือว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะ
ค่ะ
เดิมทีมีเป็นบอร์ดที่ไหนมั้งเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอยู่ K-Bank เราออกมาแล้วนะคุณศุภจีนะใช่
อันนี้เราออกหมดแล้ว
K-Bank รายได้รวมต่อปี8.81 ล้านบาท
8,810,000 บาท
SCGP ต่อปี
2,470,000 บาท
ค่ะ
ส่วนดุสิตนี่เป็นตัว CEO เลยดังนั้นจะเยอะสุดก็คือ26ล้านบาทต่อปีคุณผู้ชมลองดูแล้วกันว่าแจกแจงออกมาเป็นค่าอะไรบ้าง
ค่ะ เอาผู้ชมลองดูแต่สิริรวมรายรับอินคัมของการที่คุณศุภจีเคยอยู่กับบริษัทเอกชนเนี่ยรายได้เนี่ย 11.7 ล้านต่อปีนะ
อันนี้เฉพาะเป็นกรรมการนะ แต่ถ้ามาดูการเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจดทะเบียนก็คือ 26.7 ล้านบาทต่อปี
บวกไปอีก
คาดการว่าคุณศุภจีในฐานะ CEO จะมีรายได้รวมของคุณศุภจีนะคือ37ล้านบาทต่อปี เปรียบเทียบกับเงินเดือนรัฐมนตรีว่าการที่ประมาณสัก2ล้านกว่าบาทต่อปีเนี่ยก็ยอมรับว่าลดลงมากว่า
ถ้าเปรียบเทียบ
90%
รายได้หายไป 70% กับการมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีพาณิชย์ท่านต่อมาค่ะ
ว่าที่รัฐมนตรีพลังงานคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ก็หลังจากที่พ้นจากตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.ก็เป็นกรรมการอิสระอีก2บริษัทมี K-Bank กับ CP Extra
ค่ะ
K-Bank นี่ 1,460,000 บาทนะครับอันนี้ระยะเวลาแค่4เดือนนะส่วน CP Extra นี่รวมแล้ว 750,000 กว่าบาทต่อปีอันนี้ระยะเวลาแค่3เดือนก็เข้ารับตำแหน่งกรรมการอิสระเมื่อ1ตุลาคม67นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดตรงนี้แจกแจงเป็นอย่างไรแล้วมีรายได้ทางอื่นๆอีกนะแต่ก็ลองดูแล้วเนี่ยรวมรายได้ที่รับจาก2บริษัทคือ2ล้านกว่าบาทต่อปีนะครับแล้วก็เมื่อมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานรายได้ก็อยู่ที่ 115,000 กว่าบาทต่อเดือนหรือ 1,390,000 กว่าบาทต่อปี
หายไป
ก็น้อยจากเดิมสัก 37% จากที่ได้2ที่นี้
7% จาก2ที่นั้นนะท่านต่อมาค่ะ อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณว่าที่รองนายกนี่มือกฎหมายเหมือนกันนะคะ ค่าตอบแทนของอาจารย์บวรศักดิ์ดร.บวรศักดิ์เนี่ยจากการเป็นประธานกรรมการรวมกันเนี่ยนะคะอยู่ที่ 1,40,000 บาทหรือว่าถ้าเฉลี่ยเนี่ยนะคะต่อเดือนเนี่ยได้ประมาณ 104,000 บาทต่อเดือน
มีค่าตอบแทน 960,000 ค่าเบี้ยประชุมอีก
มีอะไรบ้าง
80,000 ก็ยังไม่นับรวมค่าตอบแทนจากการเป็นกรรมการอิสระด้วยนะครับแต่พอมาเป็นรองนายกก็จะได้รับค่าตอบแทน 1,440,000 บาทต่อปีนะครับใกล้เดิมใกล้เดิม
ใกล้เดิมนะคะสำหรับอาจารย์บวรศักดิ์นะ ท่านต่อมาค่ะ ว่าที่รัฐมนตรีช่วยเดี๋ยวดูว่าจะไปลงเก้าอี้ไหนนะคะ
คุณสันติปิยทัศน์นะครับเดิมทีบริษัททาคุนิกรุ๊ปจำกัดมหาชนได้รับค่าตอบแทนจากการเป็นกรรมการที่ไม่ได้เป็นผู้บริหารนะครับอันนี้คือ 100,000 กับอีก 8,000 กว่าบาทต่อปีราว 5,000 กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงค่าตอบแทนจากการรับตำแหน่งประธานกรรมการบริหารความเสี่ยงค่าเบี้ยประชุมอันนี้ 45,000 บาทต่อปี
ค่ะ
มีบริษัท KC Property จำกัดมหาชนนะครับก็ข้อมูลผู้ถือหุ้นใหญ่ 26 มีนาคม 68 เนี่ยถือหุ้นรวม 98 ล้านหุ้นหรือคิดเป็นสัดส่วน 2.14% มีถือหุ้นในบริษัทไทยเศรษฐกิจประกันภัยจำกัดมหาชนสัดส่วน 4.1 กว่าเปอร์เซ็นต์และเมื่อมาเป็นรัฐมนตรีช่วยจะได้รับค่าตอบแทนเหลืออยู่ปีละ 1,390,000 บาทนะครับ
นี่ก็เปิดให้ได้เห็นกันนะคะว่าอินคัมก่อนและหลังของท่านรัฐมนตรีที่เป็นคนนอกแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเราเข้ามาเยอะว่าอยากซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์เห็นว่าเก็บเอาไว้ได้ตลอดเลยเปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ไปช่องทางไหนวันนี้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะนี่คือช่องทางซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ผ่านแอปปิ่นโตค่ะสแกนไปปุ๊บก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ regis ลงทะเบียนสามารถกดสั่งซื้อมาเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้อ่านย้อนหลังได้
ไม่ยากไม่ยาก